จะเพศแล้วไงต่อครับ
เป็นเจเพศแล้วก็
สวัสดีค่ะ สายฝนชีช้างค่ะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ คุณผู้ชมเปิดมาถูกแล้วนะคะ นี่คือรายการเปิดกองวิกสามละครดวงตาที่สามค่ะ แต่ว่าเรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วค่ะทำให้เราต้องเปิดกองวิกสาม from home พูดคุยกับนักแสดงจากบ้านใครบ้านมันค่ะ แต่แน่นอนค่ะ ความสนุกนะคะยังมีอยู่แน่นอน เพราะว่าเราจะมีเบื้องหน้า เบื้องหลังความสนุกสนานของละครดวงตาที่ สาม พูดคุยกับนักแสดงแบบครบทีมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น JamesMa MEW NITTha แพทณปภา อ่านวิทยานะคะ พี่อ้นศรีพันธ์ ฟรอยณัฐพงศ์นะคะ แล้วก็โมดปราโมทด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับเหล่านักแสดงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือนักแสดงจากละครดวงตาที่สามนะคะ
สวัสดีครับ
ให้แต่ละคนแนะนำตัว แล้วก็พูดถึง character ของตัวเองเลยค่ะ ว่าในเรื่องนี้รับบทเป็นใครบ้าง เริ่มจากเจมส์เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับในเรื่องรับบทเป็นตีการนะครับ ตีการก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่โตอยู่ที่กาญจนบุรี แล้วก็มีสัมผัสพิเศษ มีดวงตาที่สามเขาสามารถมองเห็นผีได้ครับ และตลอดชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับชีวิตที่เห็นผีแล้วก็ช่วยเหลือผีตั้งแต่เด็กๆ แต่ที่สำคัญที่สุดของเขาคือเขามีคนคนหนึ่งที่เขาต้องตามหาก็คือความรักของเขาก็คือปุ้มก็คือคุณมิวนี่เองนะครับ เรื่องราวก็จะวุ่นวายมากๆ เพราะว่านอกจากจะเห็นผีแล้วจะตามหาความรักแล้ว ยังมาเจอกับ The Gang ก็คือ Family ของเราตรงนี้ด้วย แล้วละครเรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ
อืม อ่า สนุกและวุ่นวายแน่นอน อ่าน้องมิวรับบทเป็นใครคะ
สวัสดีค่ะเมลรับบทเป็นปุ้มนะคะ ปุ้มก็จะเป็นคือเมลว่าเรื่องนี้มีสาม character เลยมีปุ้มปาริสาน้ำหนึ่งปุ้มเนี่ยก็จะเป็นเป็นเพื่อนรักของตีเนี่ยแหละ ตั้งแต่เด็กเลยมันมีเรื่องราวอะไรที่แบบทำให้แบบอยู่ดีปุ้มต้องกลายเป็นแบบหญิงสาวเรียบร้อยในเมืองที่เป็นปาริสาส่วนอีก character หนึ่งก็คือน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่หน้าเหมือนปุ้ม
อ่า อืม อ่า
ก็เดี๋ยวจะต้องไปรอดูอีกว่ามันคือยังไง เพราะว่าแบบมันแบบ character เยอะมากเลยที่เราเล่นเรื่องนี้สาม character ค่ะ
อืม สาม character เลยเนาะอืมอ่ะพี่อั๋นค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ ผมและเป็นเชฟโอครับผมก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นครับ ก็เป็น character ก็จะอยู่ที่ร้านเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ของที่ร้านนะครับ แล้วก็จริงๆก็หลงรักเจ้าของร้านก็คือฮิเดโกะคือน้องแพทเล่นนะครับ ก็คอยควบคุมน้องๆที่อยู่ในร้าน จริงๆก็เอ่อเหมือนกับคอยดูแลร้านแทนนะครับ จริงๆไปไหนก็ได้นะ เพราะว่าฝีมือดีแต่ไม่อยากไปเพราะความรักดึงเราไว้ แต่มันจะมีเรื่องราวระหว่างในร้านแหละครับ เพราะว่ามันจะมีน้องเจมส์เข้ามาทำให้เกิดอ่าปรากฏการณ์บางอย่างนะครับ กับตัวเชฟโอแล้วก็สถานการณ์โดยรอบครับ
อืมอ่าแพทณปภาเธอสวยมากเธอมีผู้ชายแล้วเรื่องนี้
ก็คือเป็นการหวนกลับมานะคะ ที่เราได้กันเนอะที่เราได้กันเราเคยได้กันไปแล้วในเรื่องก่อนหน้านี้เมื่อนานมากแล้วคราวนี้เรากลับมาได้กันใหม่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะชื่อว่าเจฮินะคะฮิเดโกะส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันเจเขาเขาจะไม่ได้เรียกเต็มชื่อเต็มเขาจะเรียกเจวุ้นเจอย่างนี้
อ่า
ซึ่งเจเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น ที่รวบรวมเหล่าเอ่อพลพรรคความฮาเอาไว้ เรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องพูดเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ร้านอาหารและ
อยู่ที่ร้าน
บ้านของเจ
อ่า
เพราะฉะนั้นเจคือนางเอก เราสามารถพูดได้เต็มปากตรงนี้เลย
พูดได้เต็มปากได้ข่าวว่าเจ๊มีชื่อภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะ
ก็ชื่อบันชื่นค่ะ
อะไรนะคะ
ชื่อบันชื่นค่ะ เป็นชื่อเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะบางคนก็เรียกอีบานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเออเราเปลี่ยนดีกว่า แล้วก็เราชอบคู่กรรม
อ๋อ
เนื้อเรื่องอ่ะบอกเลยเราชอบคู่กรรมเราก็เลยเปลี่ยนผันตัวเองชื่อฮิเดโกะเพราะเราเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า อ่า มีที่มา
ค่ะ
อ่ะพี่ฟอยพี่ฟอยโอ้โห เต็มยศเลยนะคะวันนี้
เป็นคนสวนครับ สวัสดีครับ
พลอยแกจะใส่หมวกทำไมวะ
ก็ใส่ให้มันดูมีตอแหลอะไรหน่อยแม่ มันจะได้ดูมีเสื้อผ้าหน่อย หน้าเราโล้นเราก็ต้องมี prop มาช่วยหน่อย
อ๋ออ๋อมีพร้อม
อ้าวแล้วแล้ว prop
ครับผม
ชอบอ่ะ
ข้างหน้าคืออะไรครับ
พลอยอ่ะ
อะไรนะฮะ
prop ข้างหน้าคืออะไรอะครับ
พลอยฉันชอบหมวกเธอ ฉันฉันขอซื้อได้ไหม
เอาอีกแล้ว
เมื่อกี้ไม่มี
ถืออะไรไปในกองก็ขอซื้อหมดแอด อ่ะโอเคเข้าเนื้องานนะครับก็
อ่าในเรื่องในเรื่อง
รอยนะครับ รับบทเป็นข้าวปั้นนะครับข้าวปั้นเนี่ยก็เป็นเป็นเหมือนผู้ช่วยของเชฟโออีกทีหนึ่งอยู่กับเจฮิเดโกะเนี่ยมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ แล้วก็เห็นเชฟโอเนี่ยเป็นไอดอลวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเอง ก็คือเดินรอยตามเชฟโอไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับตีการเพราะรู้สึกว่าตีการมาแล้วทำให้แบบเหมือนเรียกร้องความสนใจจากเชฟโอไปจากเราอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าหมั่นไส้ในตอนแรกๆ แต่หลังจากนั้นมามันก็จะมีอะไรที่ทำให้ตรีการกับข้าวปั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกันใช่
อ่าเฮ้ยความสัมพันธ์ดีต่อกัน
หมายถึงว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมาเป็นเพื่อนเรามาเป็นแก๊งเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกรู้สึกว่ากีดกันไม่อยากเข้ามายุ่งในร้านเราใช่
อ่า ค่ะอ่ายังมีในแก๊งอีกหนึ่งคน
กลัวผีมากข้าวปั้นกลัวผีมาก
ค่ะมีในแก๊งอีกหนึ่งคนพี่โมดพี่โมด
พี่โมด
ครับป้าป้าโอนก่อนไหม <laughs> จะได้เท้าความ
โมดก่อนพี่โมดก่อน
โอเคครับผม
เล่าไปเลยเล่าไปเลยเพราะว่าจะได้เล่าให้หมดเพราะพี่ก็ไม่รู้เนื้อเรื่อง
ก็ ก็ก็จะรับบทเป็นมาวินครับจะเป็นอ่าเหมือนลูกพี่ลูกน้องของป้าอ้นอ่าก็จะแบบว่าติดสอยห้อยตามมาทำงานในร้านอาหารพักอาศัยอยู่กับบ้านเจฮิเดโกะเนี่ยครับก็จะเป็นน้องเล็กสุดในบ้าน
เป็นลูกพี่ลูกน้องเหรอไม่ได้พี่น้องแท้ๆเหรอ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
อ้าว
ไม่ได้เหมือนกันเลยครับ
ลูกพี่ลูกน้อง
เรื่องราวมันผ่านไปนานแล้วหนูป้าจำไม่ได้
จบเลยนะคะป้าอ้น
เราถ่ายไปเมื่อสามปีที่แล้วนะ
มันลืมเนาะ
ที่กลัวครับที่กลัวผีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ต้องมาดูคนเห็นผีก็จะ
พลอยฉันชอบหมวกเธออะ
ยิ่งกลัวหนักขึ้นไปใหญ่ครับ
อ่า
เออฉันทักหาก่อนเลยพลอยฉันชอบ
ผม
อาปิด
หมวกเธอ
ค่ะนางเอกหนึ่งคนของเรื่องนี้
ค่ะก็คืออยู่
ป้าทานเสร็จหรือยังอะ
ก็คือ แวววาวค่ะ ชื่อแวววาวแล้วก็เป็นอย่างที่ที่โมดเล่าให้ฟังอะค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของโมดแล้วก็อยู่ในกลุ่มนี้ให้ครบเจ็ดค่ะ เท่านั้นเลย
เอ่อให้ครบขา
ใช่ค่ะ
อ่าป้าอ้นห้าม tie-in ค่ะ
อ๋อ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ คุณสายฝน
ค่ะ น้องมิวความท้าทายของละครเพราะมันเป็นละครผี
ไออิน
พี่บอยห้าม tie-in ค่ะพี่บอยห้าม tie-in ค่ะ
มัน tie-in กาแฟค่ะ tie-in กาแฟ
อยากได้พอ
ไออินกันใหญ่จ้ากาแฟจ้า
โอ้ยตายแล้ว น้องมิวน้องมิวละครเรื่องนี้เป็นละครผีมันท้าทายยังไงบ้าง
สแลนด้าจ้าสแลนด้า
มันท้าทายอะเพราะว่าเพราะว่ามันท้าทายตอนถ่ายทำเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตอนถ่ายทำอ่ะมันค่อนข้างจะยากมันจะต้องแบบมีเรื่องของแบบ ซี จี แล้วมันก็จะต้องแบบมีเรื่องมุมกล้องอะไรเงี้ยเวลาถ่ายมันอาจจะต้องถ่ายแบบ หลายหลายเทคอะค่ะเพราะอาจจะบอกว่าเทคนี้เป็นมุมมองของคนนี้ที่เห็นผีอีกเทคนึงเล่นซ้ำอีกทีเป็นมุมมองของคนนี้ที่ไม่เห็นผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องมิว
เรื่องของแบบ เทคนิคอาจจะยาก
มันคือมันเป็นละครผีตลกมีช่วงเครียดกันบ้างไหมคะในกอง
มีค่ะ มีคนตีกันด้วยค่ะ ไม่ถูกกันค่ะ
อ่ะเล่าสิคะ
อ้าว
ก็คือมีคนทะเลาะกันค่ะ
อ้าว
เขางอนกันค่ะ งอนกันค่ะ เล่าค่ะ เล่าค่ะ
เล่าค่ะ
เล่าเลยค่ะเล่าเลยค่ะ
ค่ะคุณอ้นเล่าค่ะ
เล่าสิครับ
ค่ะ
โผล่มาแล้วใครอ่ะ
คือวันที่ถ่ายฉากใหญ่ค่ะ ดิฉันเล่านะคะ อย่าอย่าไปบอกใครนะคะรู้กันแต่กับเราแปดคน
เอาเลยค่ะ
ถ่ายฉากใหญ่
โอเคโอเค
จากนั้นค่ะ
มันบันทึกอยู่ครับพี่อ้น
มี มีนักแสดงหญิงค่ะ นักแสดงหญิงงอนอีฟอยค่ะ งอนอีฟอย
นักแสดงหญิงคนไหนคะนักแสดงหญิงคนไหนคะ
ดิฉันค่ะ มันไม่สนใจดิฉันค่ะวันนั้นมันไม่คุยด้วยมัน
อ๋อ
ไม่ใช่
เก๊กมันขี้เก๊กไม่ใช่ค่ะ
เขาเมาตัวเอง
ถามแพทค่ะ ถามแพท แพทเล่าได้ค่ะ
ก็คือคุณอ้นน่ะเขาเขางอนแล้วก็คุณฟอยอะค่ะหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบไลน์แล้วก็มีช่วงหนึ่งแกจะเหมือนแกจะไม่ทักทายอะไรจนคุณอ้นนะคะถึงขนาดต้องโทรวิดีโอคอลไปแล้วแกก็เหมือนแบบ แกไม่สะดวกอะไรเงี้ยแกก็รับรับบางวางคุณอ้นก็เสียใจแล้วก็เวลามากองอย่างเงี้ย ถ้าถ้าไม่ทักทายกันนะคะมันเราก็จะโดนด่าเลยเราก็จะไม่ใช่
ได้
best friend อย่างเงี้ยเราก็จะโดนขับออกจากกลุ่ม
ไม่ใช่จะบอกว่าอ่ะโอเคจบแล้วใช่ไหมจ๊ะก็คือวันนั้นวัน
มามามา
เธอเธอต้องเป็นลูกสาวด้วย
นั้นผมนอน ผมนอนเสร็จเพราะว่านอนเสร็จปั๊บวันนั้นมันร้อนมากเป็นฉากที่ฉากใหญ่ฉากงานแต่งงานแบบโอ้อลังการวันนั้นถ่ายได้แค่แปดซีน
เธอต้องเล่าแบบตุ๊ดเธอต้องเล่าเป็นตุ๊ด
เธอต้องเป็นลูก
แล้วก็คือวันนั้นก็หนูก็นอนหลับใช่ไหมแล้วพอหนูนอนหลับหนูตื่นมาแล้วหนูปวดฉี่หนูปวดฉี่ไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อนมากก็เลยจะไปฉี่แล้วพี่อ้นก็ชวนกินข้าวผมบอกว่าเดี๋ยวผมมาครับผมไปฉี่ก่อนชวนกินข้าวไม่นั่งตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีที่นั่งมันร้อนก็จะขอไปฉี่ก่อนแล้วก็กลับมาแล้วป้าอ้นเขาก็บอกว่าไอ้อะไรอ่ะก็ตอบดีๆดิทำไมไม่ตอบดีๆอ่ะผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมมาผมไปฉี่ก่อนมันร้อนตรงนี้มันร้อนผมไปนั่งที่อื่น
ใช่ ไม่ฟอยคือป้าอ้นอ่ะเขาเข้าใจว่าเธองอน
แล้วเขาก็งอนผมยาวไปสองวันน่ะเอา จนผมต้อง inbox ไปขอโทษพี่อ้นผมทำให้ให้เสียใจหรือเปล่าผมขอโทษนะจนวันเรานัดไปกินราเมงกับเจมอ่ะ
เขาเข้าใจว่าเธองอน ป้าอ้นป้าอ้นก็เข้าใจว่าไม่ใช่ป้าอ้นเข้าใจว่าเธอไม่ชอบปลาร้า
เขาร้องไห้ใส่ฉันนะเธอ เขาร้องไห้ใส่ฉัน
อย่าพูดพร้อมกัน อย่าพูดพร้อมกัน
เราถ่ายทำกันจนแบบสนิทเป็นครอบครัวเป็น family เดียวกันมากเลยใช่ไหมคะพี่อั๋น
โอ้ก็โอ้เราอยู่เป็นปีกว่าได้เนาะ
ค่ะ
ถึงไหมก็ตั้งแต่เลสยังเดินยังยังเดินยังพูดยังเป็นคำคำจนตอนหลังๆของเรื่องใกล้จบก็พูดเป็นประโยคแล้วเดินเร็ววิ่งได้แล้ว
ค่ะ
จนตอนนี้เลสไม่พูดแล้วอ่ะเลสเลสไม่พูดแล้ว
คนเลสขนจักรแลขึ้นแล้วว่าเอางี้ดีกว่า
ยังยัง คือคือเราถ่ายทำกันนานมากครับ แล้วเราก็เจอกันนานมาก แล้วก็ ใช้โอ้ใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานครับ แล้วก็มีกิจกรรมทำในกองถ่ายครับ โดยเฉพาะป้าอ้นครับ
เออกิจกรรม
เป็นคนที่ครีเอทีฟมาก รวมทั้งน้องแพทด้วย
กิจกรรมในกองถ่ายมีอะไรบ้างคะ
พี่สายฝนก็คือ
ก็
กิจกรรมในกองถ่ายก็ถ่าย TikTok เลยจ้า
โอ้เยอะมาก
อ่า
อืม
วันนี้มีโชว์ให้เราไหมคะโชว์ TikTok
ไม่โชว์แล้วค่ะ ก็คือปิดกล้องแล้วเราไม่เราไม่สนิทกันแล้ว
ไม่ได้ชอบ
ปิดกล้องคือเลิกคบงี้
ใช่ค่ะแบ่งช่องเลยเห็นไหมคะแบ่งช่องเราไม่รู้ใจกันแล้วนะคะ ห้ามคุยค่ะ อันนี้ก็คุยคืออันนี้ก็แบบว่าเป็นงานค่ะ ก็ทำงานร่วมได้
อ่ามีคำคำหนึ่งมีที่มาจากในกองคือคำว่าชิ้นงาน
อ้าวเงียบ
อืม
ก็ป้าโอนอีกอ่ะ
เออเล่าสิคะมิว
อืม
เขาเล่าเลยนะ
ชิ้นงานชิ้นงาน
มิวเล่าเลย
ใช่งาน
ก็คือทุกครั้งที่
เออชิ้น
ทุกครั้งที่มาเจอกันเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีชิ้นงานป้าอ้นก็จะคิดแล้วว่า วันนี้เจอกันเราจะถ่ายชิ้นงานอะไรดี ก็จะส่งการบ้านเข้าไปในกลุ่มก่อนให้แต่ละคนนะดูเป็น reference แล้วก็ท่องบทของตัวเอง บทก็คือบทที่จะมาเล่นเป็น
เออ
TikTok เนี่ยแหละ
ไม่เกี่ยวกับบทในละคร
ไม่ใช่
ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้ส่งมาว่าเจ๊แวววาวหรือใครพูดบทอะไรไม่ใช่พูดแล้วก็ต้องร้องแล้วก็แล้วส่วนท่าเนี่ยมาเอาหน้างานแต่สิ่งที่พวกเราต้องทำให้ได้คือการจำการจำท่อนของตัวเองก่อนเพลงอะไรนะต่อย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 
ไม่ใช่ ใช่
ไปร้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา
สองเปล่าสอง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 เปล่า
เอกท่า
เออตองตอง
ความไม่
เออสอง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 
โมดจำได้ไหมตองตองได้ยังไงพี่โมด
ไปฟังเวอร์ชันไหนมาครับตอน
เป็นต่อยแล้วอ่ะ
ตองจำได้ไหม
บทละครจริงอ่ะเราก็มีโมดเอาไว้คอยสะกิดอยู่แล้วโมดกับฟอยจะคอยสะกิดให้ป้าอ้นอ่ะพูดแต่ว่า
พี่อ่านด้วย
ติ๊ก
คือคนที่แม่นบทที่สุดอ่ะคือพี่โมดกับพี่อ่านนะผม
คือไม่ต้อง คือทุกคนที่เล่นกับ
พี่โมดพี่โม
จะบอกให้ในเรื่องเนี้ย
ป้าอ้นต้องคอยจำบท
ดพี่โมด
แล้วก็เจมส์
ให้ป้าอ้นด้วย
พี่โมด
กับมิวสี่คนที่เหลือไม่มีใครจำบทตัวเองได้เลย แต่พี่โมดพี่อ่านเจมส์มิวสี่คนเท่านั้นที่แบบจำได้ทุกคน
พี่ฝน พี่ฝน และการแสดงอะมันกลายเป็นว่าพอมันใกล้ๆจะถึงอ้นแล้วอะคือทุกคนจะหันมามองอ้นว่าอีนี่มึงจะพูดไหมอะ
ค่ะ ให้คิวให้คิว
คิวแล้วสะกิด
เป็นการให้คิว
มีสะกิดด้วยนะมีสะกิดอย่างเงี้ย
วันไหนเขาอ่านบทมาเราไปสะกิดเขาอ่ะกูรู้แล้วกูกำลัง take time อยู่
เออใช่
เออวันไหนไม่รู้ก็แบบมึงไม่บอกกูเลยล่ะมึงไม่บอกกูเลยล่ะเอ้าเราก็ไม่รู้อารมณ์เขาว่าวันไหนเขาอ่านบทมาวันไหนเขาไม่อ่านบท
เออ
เปิดตาย
วะ
ก็ต้องปรับตัว
ไม่รู้มันเป็นจังหวะ
ไอ้โมอีกแล้วไอ้โมอีกแล้ว
อ่ะ เข้าเรื่องอีกถามว่า ถ้าในชีวิตจริงของแต่ละคนมีวิญญาณคอยตามแล้วก็เห็นเหมือนกับตรีจะทำยังไงเออเริ่มที่ป้าอ้นเลยดีกว่า
ก็ป้าก็มีนะ
หืม
เออ
คิดว่าทุกมีทุกวันนี้ที่ป้าเป็นอย่างนี้ป้าไม่มีหรอ
เป็นเพราะผีตาม
คือเราอย่าเรียกผีเลยก็เป็นก็ทุกที่ก็มีหมดแหละค่ะเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆเวลาเราไปที่ไหนใช่ไหมอย่างสมมติเราไปทำงานที่ไหนเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางให้ราบรื่นเราไปนอนโรงแรมไหนเราก็ขอให้เรานอนหลับสบายอะไรอย่างนี้แบบนี้มากกว่าค่ะแต่ถ้ามีตามจริงๆเป็นยอด
อ่า อ่า อืม อ่า
follow จริงๆป้าก็ happy นะเพราะก็สนุกดี คุณสายฝนคุณสายฝน
พี่ฟอยพี่ฟอย
ทำไมคุณสายฝนหน้าตาเหมือนครูเป็ดวานเนซ่าที่สอนเต้นน่ะ
เคยมีคนบอก
พูดสิ
เออว่ะเออจริง
เหมือนน่ะ ครูเป็ดแบบตอนสลิมอ่ะ
เหมือนพี่แหม่ม เหมือนเหมือนพี่แหม่มอีกคนนึงพี่แหม่มวิชุดาพินดัม
เออใช่ใช่เหมือนพี่แหม่มเหมือนพี่แหม่ม
เอ่ออ่าพี่ฟอยพี่ฟอยมาถ้ามีวิญญาณตามในชีวิตจริง
เออเออพี่แหม่มวิชุนาใช่
เป็นผมเหรอถ้ามีวิญญาณตามในชีวิตจริงเหรอ คือก็ต้องดูว่ามาในแบบสภาพดีหรือสภาพเละถ้าสภาพเละแล้วก็คงจะแบบคุยกับเขาว่าเฮ้ยต้องการอะไรคือคุยเลยไม่กลัว คือถ้ามาก็คุยว่าต้องการอะไรมีอะไรให้เราช่วยไหมแล้วก็
อ่า
จะทำบุญไปให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมาแบบดีๆสวยๆไงให้เขามาช่วยเหลือเรามาคอยปกป้องรักษาเราก็คุยให้เขารู้เรื่อง
อ่าอ่าแล้วอย่างนี้ไปถ่ายต่างจังหวัดมีใครเจออะไรแปลกๆยังไงบ้างไหมคะ
ใช่
สูตรสำเร็จหนังผีอะเนาะมันก็ต้องทำอย่างเงี้ยเนาะ มีใครเจอไหม
ที่ปึกเตียนเหรอที่ปึกเตียนมีไหมที่ปึกเตียนเหมือนจะกุ๊กกูแต่ก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
แต่มันมี
ไม่มีนะครับ
มีใครเจอด้วยเหรอ
คานมันมีขื่ออยู่ตรงกลางห้องอะผมก็กลัวแบบนอนนอนลืมตามามีใครมานั่งห้อยขาเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
อ๋อครับ
ก็ไม่มีครับไม่มี
เราสองเราสองคนเราสองคนนอนที่เดียวกันไงฟอย
แต่เรานอนคนละห้องนะแพทเราห่างกัน
ใครกันนั้นนอน
แล้วก็ตื่นมาตอนขอโทษนะออกกองเอ่อเขานัดกองเจ็ดโมงแพทใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่แล้วไปถ่ายรูปริมสระแล้วจ้ะ กับลูกชายจ้ะเจ็ดโมงเช้าใส่บิกินี่
ทำกันบ้านทำกันบ้าน
โอ้โหรีวิวตั้งแต่เจ็ดโมงไม่มีครับไม่มีกองไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่ครับ
รีวิว มีไหม เจมเจอไหมเจมเจอไหม
ไม่เจอครับ
พี่อ้นน่ะพี่อ้นเจอไหมคะ
ฮะ เอาสนุกปะล่ะเดี๋ยวแต่งเรื่องให้เจอ
เอาเรื่องจริง
เจอเจอ
แต่งเรื่องทำไม
ผีนะจะถอยรถมาใช่ป่ะถอยรถแบบผีตัวเนี้ยนะในกองอ่ะมันจะจอดรถแบบไม่สนใจใครอ่ะมันจะมากับลูกมันนะแล้วมันก็จอดรถ
เออ
นี่ขึ้นต้นด้วยตัวพอพานไหมคะ
ขวาง แต่มาจอดรถขวางเสร็จปั๊บเวลาป้าอ้นเดินไปกับฟอยนะมันจะรีวิวลิปสติกอยู่ในรถกว่ามันจะลงมา นี่ลูกนางใช่นี่แหละอีผีเนี่ยลูกนาง รีวิวสังเกตไหมคุณใจฝนนะชอบรีวิวลิปสติกอยู่ในรถกว่านางจะลงมาได้นั่นแหละ
อ่า เนี้ย
มีผีจริงใช่เป็นอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็สีแดงๆแล้วก็แบบเบิร์นๆออกมานอกปาก
ตามทำไม
อ่าอ่าอ่า
เหมือน ใช่แล้วก็ไม่สนใจใครเวลาถ่ายเสร็จก็คือภายในสองวิขึ้นรถแล้วกลับบ้านเลยไม่สนไม่ไม่สนใจใครไม่ไม่อะไรใคร
เฮ้ยมันเดินไปไหนแล้ว
เออ
เป็นพ่อแป๊ะป้าอยู่นินจา
อันนี้เราพอได้เนื้อ ทีมงานกันที่เราพอได้เนื้อได้หนังอะไรกันยังคะ ถามเจมส์หน่อยเรื่องนี้เจมส์ต้องแต่งตัวหลายลุคเป็นนักเรียนเป็นทหารเป็นพระ
อืม
เล่าแต่ละลุคหน่อยค่ะ
โอ้ยากอืม
ก็มันเล่าคือเล่าชีวิตของตีการตั้งแต่เด็กๆก็จะมีตอนที่เป็นเด็กมัธยมก็คือแบบ ตัดผมสั้นเป็นรองทรงแล้วก็มีตอนเป็นทหารก็ต้องใส่ ต้องทำผมประมาณสองชั่วโมง ตอนเป็นพระด้วยแล้วก็เอ่อพอโตขึ้นมาก็คือเป็นทรงนี้ครับก็จะมีสี่ทรงว่าเวลาถ่ายก็จะต้องมีให้เวลาในการ ทำผมบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
เออเคยมีสับสนไหมคะบอกว่าผมยาวแต่ว่าจีวร
ไม่ครับคือคือส่วนใหญ่เวลาเวลาในการถ่ายทำเขาก็จะถ่ายผมยาวให้หมดก่อนแล้วก็พอถึงเวลาก็ตัดผมจริงเลยก็คือไปถ่าย
อ่า
part เด็กกับมิวจริงๆเลยที่กาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันไหนที่ต้องทำ ทรงทหารหรือทรงทรงพระก็จะถ่ายทั้งวันเลย
อ่า
เอาน้องมาปิดเสียง
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆเหมือนกันนะร้อนแล้วก็
จะ ค่ะ
ร้อนดีเวลาทำแต่ว่าแต่ว่าทำเนียนมากๆแล้วก็มันก็
อืม
ทำให้แบบเปลี่ยนลุคจริงๆครับ
ค่ะแล้วของมิวรับบทเป็นสาม character นี่ต้องแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ คือตอนเป็นปุ้มก็จะมีแบบมีช่วงเด็กที่เป็นนักเรียนนะคะก็จะมีผมม้า
อืม
ก็จะเอาวิกผมม้ามาติดเป็นผมสั้น แล้วก็พอเป็นปาริสาอยู่ในเมืองก็จะเป็นผมยาวผมนู่นเนี่ยแหละปกติ แต่มันก็จะ
ค่ะ
แบบมีทำผม เออพอเป็นน้ำหนึ่งก็จะแบบมีแบบติดผมขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างเล็กน้อย
อืม
ก็จะมีแค่ตอนที่เป็นปุ้มที่จะต้องแบบมีผมหน้ามา แล้วก็แบบเป็นผมสั้นเป็นวิกผมสั้น
เออก็ลักษณะนิสัยก็เปลี่ยนไปตาม character อีกด้วยเหมือนกัน
ใช่ลักษณะนิสัยก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่า character ที่เบลเล่นแล้วแบบเบลชอบสุดก็คือปุ้มค่ะ เพราะด้วยความที่แบบเขาเป็นแบบเหมือนเป็นเด็กเด็กอยู่ต่างจังหวัดอะเด็กเล่นกันแบบกระโดดน้ำเล่นวิ่งเล่นกันกับตีอะไรเงี้ยว่าเป็น character ที่แบบ มันเล่นแล้วมันได้ปลดปล่อยอะแบบได้ปีนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะเข้าบ้านก็แอบปีนเข้าบ้าน มันก็เป็น character ที่แบบเออมันเล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วมันแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กอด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 หน่อยให้ใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษการที่ปล่อยปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามามากอดหน่อย